แบบการบันทึกนี่มาจากไหนมาจากปัญหาที่เขาวิเคราะห์มาแล้วก็เลือกมาแล้ว แล้วก็ข้อ5ก็พัฒนารูปแบบการให้ข้อมูลกับผู้ป่วยและญาติข้อ6พัฒนาระบบบริการพยาบาล เพื่อบรรเทาความทุกข์ทรมาน Pain Management ข้อ7พัฒนาพฤติกรรมพยาบาลด้านมิติจิตวิญญาณถามว่ามาถึงตรงนี้นะคะ ให้จับคู่คุยกันอีกนะคะถามว่า ข้อใด ที่สามารถนำ R2R มาใช้ในการแก้ไขปัญหา เพราะเราเรียนวิชา R2R กันอยู่ใช่ไหมตอนนี้เอาเลยค่ะคุยกันเลยค่ะ คุยเลยเสียงดังๆเลย ไม่มีใครคุย เอาเลย คุยเลยค่ะ น้องเจี๊ยบเดี๋ยวต้องเอาตัวแทนมาพูดนะหนึ่งคน อธิบายลองดูซิทำยังไงเอาเรื่องไหนมาทำ R2R เพราะอะไร แบ่งปันประสบการณ์กันค่ะ เอานะเอาพี่พิธีกรแจกไมค์เลยนะ ข้อไหนคะแล้วก็ทำอย่างไรชื่ออธิบายนิดนึงเพราะพวกเราเองจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ให้พี่เขาหน่อยค่ะ
ก็ยัง ก็ลองคิดดูก็แล้วกันนะคะว่ามันจะใช่ไหมนะคะคือมันสามารถ น่าจะทำได้หลายๆทางกับงานประจำที่เราทำอยู่ที่เราเห็นเป็นประจำว่ามันช้าอย่างเช่นการส่งเวรอย่างเงี้ยนะคะ การส่งเวรที่รวดเร็วและคุ้มค่าและประสิทธิภาพเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาส่งเวรกันเนี่ยเราจะไปนั่งที่เคาน์เตอร์จะส่งเวรกันตรงนั้นใช้เวลากับตรงนั้นมากแล้วก็จะมี พยาบาลหรือเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนั้นกันเยอะก็ไม่ค่อยได้ ไปดูที่เตียงคนไข้เลยให้เห็นสภาพกับคนไข้ที่แท้จริงนะ อาจจะต้องมาเวทน้ำหนักว่าเคสไหนที่สำคัญและมีความจำเป็นมากที่พวกเราจะต้องไปดูกันให้เห็นกับตาอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็มันมีอะไรบ้างแล้วก็เป็น checklist ไปด้วยค่ะว่าได้ทำอะไรที่มัน ถูกต้องหรือว่ามีข้อแก้ไขอะไรบ้างนะคะ ก็น่าจะมีอยู่หลายข้อเหมือนกันนะคะก็จะเป็นรูปแบบการให้ข้อมูลคนไข้ด้วยเหมือนกันค่ะ บางอันเราอาจจะต้องมีมาวิเคราะห์ว่าความต้องการของคนป่วยจริงๆนั่นคืออะไรเวลาการสอนอะไรก็ตามเนี่ยเราพูดเป็น pattern เกินไป นะคะอาจจะเป็นเหมือนแนวทางว่าคนไข้จะต้องทำแบบนี้ในโรคนี้แต่จริงๆแล้วอาจจะมีความต้องการ ที่มันมากกว่านั้นหรือว่าอะไรซ่อนลึกอยู่นะคะอาจจะต้องออกมาวิเคราะห์นะคะเหมือนกับเชิงคุณภาพนิดนึงอาจจะมีการพัฒนามากขึ้นกว่าเดิมก็สามารถทำเป็น R2R ได้เช่นกันอาจจะเป็นการเก็บข้อมูลก่อนและหลังอะไรอย่างประมาณนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
แต่ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปค่ะค่ะ
โอ้ ค่ะโอ้ยอดเยี่ยมมากนะคะ ตบมือดังๆให้กับพี่เขาเลยนะคะเขามีความเข้าใจประเด็นเลย นะคะสมมุติว่า ทุกเรื่องเนี่ยปรับเป็น R2R ได้หมด นี้ R2R เนี่ยมันมีข้อสำคัญคือมันต้องมีข้อมูล แล้วก็จะต้องมี intervention ใส่ intervention อะไรเข้าไป นะแล้วก็จาก intervention นั้นแล้วเราวัดหลังจากที่เราใส่ intervention แล้วเป็นอย่างไร เท่านั้นเองนะคะ พี่ดึงประเด็นเรื่องส่งเวรนี่เป็นปัญหาสูงสุดของประเทศนะตอนนี้พยาบาลส่งเวรนานเหลือเกิน แล้วก็ระหว่างการส่งเวรก็ตายบ้างอะไรบ้างนะสมัยพี่เป็นหัวหน้าหอพี่ก็เจอปัญหาเนี่ย นะเราก็วิธีการปรับเปลี่ยนของการส่งเวรยกตัวอย่างนะเราก็ต้องทำ pre-test ถ้าเราทำ R2R ว่าณเวลานี้เราปรารถนาที่จะปรับปรุงกระบวนการส่งเวรใช่ไหมฮะเพราะนั้นเวลาเราทำ R2R เราก็ต้องเป็นไงคะ หาก่อนว่าเดี๋ยวนี้วิธีการส่งเวรแบบเก่ามันไม่ดียังไง พอมันไม่ดียังไงเราก็ต้องไปเก็บเวลา นะอาจจะใช้ lean management หรือใช้ flow การไหลของกระบวนการ หรือไม่ต้องก็ได้นะคะเก็บข้อมูลวิธีการที่เราส่งเวร แล้วเราก็ใส่ intervention เข้าไป intervention ที่นิยมกันเดี๋ยวนี้ก็ใช้อย่างของตอนนี้พี่ก็ consult โรงพยาบาลที่เขาทำปริญญาโทอยู่เขาใช้ S bar ในการส่งเวรที่มหาราชนี่ได้ผลดีมาก พอหลังจากใช้ S bar เนี่ยลดระยะเวลาแล้วก็สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ป่วยได้ดีขึ้น นี่ก็เป็น R2R อันหนึ่งนะทดลองกระบวนการส่งเวรโดยวิธีการ แนวใหม่นะนั่นก็เป็น R2R ก็นี่เป็นเรื่องการส่งเวรนะก็ใช้ S bar นี่เท่าที่รู้ว่าก็ได้ผลดีเพราะที่เขาส่ง consult พี่มาก็ส่งรายงานมาให้ก็ทำได้ดีนะคะ ใช้ lean กระบวนการส่งเวร นะนั่นก็สามารถได้นะ นี่มาเรื่องของการที่เราให้ข้อมูล อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งนะยกตัวอย่างให้ฟังแล้วตะกี้ว่าเวลาเราไป ให้ข้อมูลผู้ป่วยเนี่ยเราก็ให้ข้อมูลเรื่อยเปื่อยของเราไปเรื่อยแหละ ถูกป่ะพอ ไปวัดผลที่ผู้ป่วยผู้ป่วยไม่ต้องการเลยผู้ป่วยเบื่อมากที่เราให้เลยซ้ำซาก แล้วขณะที่ให้เขาก็ไม่พร้อมที่จะฟัง ใช่ไหมฮะก็เกิดปัญหาขึ้นมากมายเขาก็เลยทีมเขาก็เลยเอาไปทำวิธีการใดที่จะมีรูปแบบการให้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพ นะก็มีแบบประเมินความต้องการการให้ข้อมูล พอประเมินเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะเป็น pre-test แล้วเราก็วางแผนการให้ข้อมูลเป็นรายบุคคล การสอนรายกลุ่มนี่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ work แล้วนะคะในทฤษฎีการเรียนรู้เพราะว่าการสอนรายกลุ่มไม่สมควรที่จะ ที่จะใช้สอนคนไข้อะเพราะคนไข้แต่ละคนเนี่ยก็มีปัญหาที่แตกต่างกัน นะคะนี่ก็สามารถที่จะทำได้เป็น R2R นี่เป็นตัวอย่างว่าหลังจากที่พอเขาทำ lean พอเขาทำ TCAP แล้ว แล้วก็เอา flow การไหลมาดูโดยระบบ lean แล้ว วิเคราะห์พบว่ามี7ปัญหา แล้วก็เอา7ปัญหาเนี่ยไปทำก็เรียกว่า one page CQI นี่ก็เรียก one page PI แล้วเริ่มจากอะไรก่อนอันแรกเรื่องราวหรือประเด็นของปัญหา ที่เป็นข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ ข้อ2ก็จะต้องมีกราฟหรือมีสถิติมีข้อมูลที่เป็นปัญหา พอข้อ3ก็เป็นเป้าหมายนะเป้าหมายที่เขาคาดหวังว่าจะแก้แล้วจะเป็นยังไง ข้อ4ก็หาสาเหตุของปัญหาโดยใช้ tree diagram หรือก้างปลา พอข้อ5เราก็เอาสาเหตุนั้นมาวิเคราะห์แนวทางแก้ไข แล้วก็เลือกแนวทางแก้ไขทดลองปฏิบัติจริงวันไหนที่ไหนยังไงแล้วก็ผลลัพธ์เสร็จแล้วก็จะเกิดแนวทางปฏิบัติต่อไป เห็นไหมฮะอันนี้เขาเรียกว่า one page CQI กลุ่มที่ทำ TCAP เนี่ยนะในโรงพยาบาล XYZ เนี่ย มีเรื่อง one page CQI เนี่ย10 20 30 เรื่องเลย แล้วทำ TCAP ทีเดียวได้30 เรื่อง เรื่องอะไรฮะสนุกกันมากเนี่ยนะแล้วก็พวกเราเองเก่งๆเนี่ยน่าจะลองดูนะคะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็นี่เป็นตัวอย่างของโรงพยาบาล XYZ นะจะเห็นได้ว่านี่เขาหาสาเหตุรากเหง้าปัญหาแล้วก็มาเปรียบเทียบผลลัพธ์ก่อนและหลังแก้ไขปัญหา ก็จะได้กระบวนการทำ TCAP ออกมานะนี่ก็เป็นภาพรวมของการทำ TCAP นี่ก็เป็นของจริงนะโรงพยาบาล XYZ ที่เขาทำในหน่วยออโถรู้สึก นะ นี่ก็ การให้ข้อมูลผู้ป่วย แล้วก็กระบวนการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาล XYZ ที่เขา ประเมินนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของการ ICU เขาย้ายเขาเรียกว่า cell method การพยาบาลโดยใช้ cell method ก็คือพยาบาล ICU จากที่อยู่ที่เคาน์เตอร์เขาย้ายจากเคาน์เตอร์มาอยู่ในห้องคนไข้แล้วก็อุปกรณ์ข้าวของอะไรต่ออะไรจะไปอยู่ bedside หมด คนพยาบาลไม่ต้องเดินออกไปเลยฮะพยาบาลก็อยู่กับคนไข้แล้วก็ให้การดูแลผู้ป่วยนะก็เรียกว่า cell ก็คือ CELL cell method นะก็คือย้ายพยาบาลไปอยู่ข้างเตียงแทนที่จะให้พยาบาลไปอยู่เคาน์เตอร์ นะออกจากเคาน์เตอร์มาอยู่ข้างเตียง นี่ก็เป็นตัวอย่างของโรงพยาบาล XYZ ซึ่งทำได้ผลดีนะฮะ นี่ก็ bedside นะฮะนี่ก็เป็น suction อะไรเนี่ย bedside ที่เขาทุกอย่างแล้วก็เอา spiritual care มาเพิ่มให้กับคนไข้นะ นี่ก็เป็นโรงพยาบาล XYZ นะที่เขา ดูแลคนไข้ส่งให้กลับบ้านสอนเตรียมญาติอะไรพวกนี้ นี่ก็เขาก็โรงพยาบาลนี้เลยค่ะเขาก็ทำเรื่อง focus list ก็เปลี่ยนระบบการบันทึกจากกระบวนการธรรมดามาเป็น focus charting เพื่อลดระยะเวลาในการบันทึกนะคะ ก็พบว่าอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างของโฟกัสที่เขาใช้ระหว่างวอร์ดไป OR ไป ICU แล้วก็กลับมาวอร์ด แล้วก็เป็น focus list Open Heart Surgery ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนั่นเองโฟกัสอะไร outcome อะไร วางแผนอะไร การดูแลอะไรเนี่ยนี่ก็เป็นตัวอย่าง นี่ก็เป็นการบันทึกที่เขาเปลี่ยนรูปแบบการบันทึกนะ อย่างเรื่อง bleeding ก็ใช้ DAR DAR นะ Data แล้วก็ Action แล้วก็ Response นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาได้เปลี่ยนแปลงหลังจากที่ทำสิ่งที่เกิดจาก focus charting เกิดการสื่อสารระหว่างบุคคล